โอ๊ย พี่สุถามแปลก หรือเป็นหนึ่งแปลกก็ท่านว่า เอ้า แปลกแปลกตรงไหน งง งงในงง หมายความว่าไง อ่าน อ้าว ปล่อยเรารอคำตอบ หนีไป หนีไปเฉยท่านว่า โอ้ยเนาะ หมก หมกบ่หมก ผมก็กินครับว่าซั่นว่า นั่น หมกบ่หมกผมก็กินครับว่าซั่น แต่ว่าข่อยถามซื่อเอา อันกินหมกกับกินสด อันไหนมันแซ่บกว่ากันบัดทีนี้บ่าวใจเอา หอยน่ะเอาข่อยถามก่อนบ่าวใจ พี่ว่าวใจกินได้หมดเลย พี่สุว่าซั่นว่า เอายังว่าอยากรู้ อยากรู้นะ บ่าวใจตอบมาบ่าวใจ พี่วันละช่อง ดื่มเพื่อสุขภาพ หรือดื่มเพื่อลืมเธอ พูดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรให้ลืมพี่วันละช่อง อันนี้ <laughs> เราไม่รู้ว่าดื่มเพื่อสุขภาพหรือดื่มเพื่อลืมเธอ มันไม่ใช่ทั้งสองอย่าง <laughs> ถ้าจะบอกว่าดื่มเพื่อสุขภาพมันก็ไม่ใช่ ดื่มเพื่อลืมเธอก็ไม่ใช่ ดื่มเพื่อ ดื่มเพื่อหยังล่ะฮือบ่าวใจฮะ ดื่มแล้วมันมีความสุขไง มันสิเป็นแบบคล้ายๆ คือ อยาก อ่ะยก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 พี่เทพยก พี่วันละช่องสวัสดีครับ จากเบ้าใจเนาะ หนุ่มหน้ามนสวัสดีครับ จากพี่วันละช่อง พี่วันรีบไปเข้าครัวได้แล้วสวีเดนได้เวลาทำอาหารเย็นแล้ว ไม่ใช่เหรอคะแมนแมนมาแลนอยู่นี่แล้วก็ถือเขาบิดหูหรอกเจ้าน่ะพี่วันละช่อง ดื่มเพื่อความสู้ซ่าใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่ ไม่ใช่ดื่มเพื่อสุขภาพแล้วก็ไม่ใช่ดื่มเพื่อลืมเธอเพราะว่าสองอันนี้ไม่มี อยู่ตรงนี้ รสหวานรับทานง่ายว่าสันว่า ดื่มเพื่อลืมเธอจะลืมได้แค่ ช่วงเมา หายเมา ก็ลืมบ่ได้ คือเก่าครับว่าสันว่านั่นแล้วเว้ยคนมีประสบการณ์คักบ่น้องออยฟังเอาเด้อเออ เดี๋ยวพี่วันจะโดนบิดหู เลยบอกพี่สูว่าสันว่าว้ายลองเบิ่งซะแล้วเออ รู้จักสวีเดนน้อยไปเออ รู้จักสวีเดนน้อยไปน้องออยน้องออยพูดอะไรไม่เข้าใจว่าสันว่าเนื้ย พูดอะไรไม่เข้าใจพะนะ ดื่มให้เลือดฉีด จะได้ฟินฟินว่าสันว่า ปิ๊บน้องเป็นหนึ่งก็หัวเราะกาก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 มา ใช่ใช่ใช่ บางที การดื่มนี่มันไม่ใช่ว่า มันมีทั้งโทษและมีทั้งคุณเนาะการดื่มนี่ ดื่มถ้ารู้จักดื่มถ้าเรารู้จักดื่มนี่